วันนี้เราจะมารีวิวตัว Sculptra นะคะSculptra ก็คือสารในกลุ่มของเขาเรียกว่า Bio Stimulator นะคะ ก็เป็นตัวที่กระตุ้นในการสร้างคอลลาเจนนะคะ ตัวนี้มันเป็นสารเขาเรียกว่า PLLA ก็คือ Poly-L-Lactic Acid นะคะ ตัวนี้ค่ะมีงานวิจัยนะคะที่สนับสนุนว่ามันมีการสร้างคอลลาเจน type 1เนี่ยได้มากถึง 66.5% นะคะ ซึ่งหลังจากที่เราฉีดไปแล้วครบโดสไปแล้วเนี่ยค่ะ ประมาณสัก3เดือนค่ะ มันจะมีการสร้างคอลลาเจน type 1ที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ถามว่าใครที่เหมาะที่จะฉีดสารตัวนี้นะคะโดยปกติแล้วคนเราค่ะ เวลาอายุ 30 ขึ้นนะคะ การสร้างคอลลาเจนใต้ผิวมันก็จะลดลง เพราะฉะนั้น 30 ขึ้นนะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะฉีดตัวนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าจะต้องฉีดปริมาณแค่ไหน อายุสมมุติอายุ 30 นะคะ หาร 10 ไปเลยค่ะ เราก็จะฉีดอยู่ที่ประมาณ 3 ขวด ระยะเวลาก็ห่างกันประมาณสัก 4-6 อาทิตย์ใน 1 ครั้งที่เราฉีดนะคะ อยู่ได้นานแค่ไหนตัวนี้อยู่ได้นานประมาณ 25 เดือน หรือก็ตีก็ประมาณ 2 ปีนะคะ หลังจากที่เราทำไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นชัดอันที่1นะคะ เนื่องจากมันมีการสร้างคอลลาเจน type 1ที่ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นถึง 66.5% ซึ่งณปัจจุบันมันไม่มีตัวที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนตัวไหนที่ได้เยอะเท่ากับตัวนี้ ผิวเราเนี่ยจะแข็งแรงขึ้น ผิวเราจะกระชับขึ้นแน่นอนค่ะ หน้าดูเด็กขึ้นแน่นอน เนื่องจากว่าคอลลาเจนใต้ผิวเราเนี่ยเยอะขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน type 1ได้มากถึง 66.5% นะคะ เหมาะสำหรับทุกคน 30 ขึ้น คอลลาเจนใต้ผิวหนังลดลง มันทำให้หน้าเราดูหย่อนคล้อยไม่กระชับ หน้าตาเราดูไม่สดใสอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ค่อนข้างดีมากๆ และที่สำคัญก็คือมี USFDA แล้วก็มีอย.ของไทยรับรองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้าง safe แล้วก็ฉีดได้ค่อนข้างที่จะปลอดภัย เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะฉีดตำแหน่งตรงไหนบ้าง ตำแหน่งที่เราจะฉีดนะคะ เราเริ่มตั้งแต่ขมับตรงนี้นะคะ ในโซนที่1ที่เราจะฉีดนะคะ ต่อมาก็ตรงบริเวณเขาเรียกว่าตรงบริเวณโหนกแก้มหรือมาลาดตรงนี้ เสร็จแล้วก็ตรงบริเวณส่วนของหน้าหูตรงนี้นะคะ แล้วก็แนวสันกรามตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซนตรงบริเวณแถวๆนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ หลังทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อาจจะมีแค่รอยเข็มนิดหน่อยตามตำแหน่งที่เราเปิดนะคะ ส่วนบริเวณหน้าอาจจะมีบวมเล็กน้อย เนื่องจากว่าในการฉีด Sculptra ค่ะ สารตัวนี้เราจะต้องผสมน้ำเกลือเพื่อเป็นตัวทำละลายทำให้ ตัวยาเนี่ยละลายก่อนที่เราจะฉีดเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีอาการบวมนิดหน่อยจากไอตัวน้ำเกลือที่เราผสมไปในช่วงประมาณสักภายใน 1-3 วันแรก หลังจากนั้นร่างกายเราจะมีการดูดซึมเอาน้ำตัวนี้กลับเข้าไปนะคะ ก็จะเหลือแต่ ตัวยาตัว Sculptra ที่ยังเหลืออยู่ที่จะไปกระตุ้นให้มีการสร้างคอลลาเจนให้เยอะขึ้นนะคะ หลังทำเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะมีการนวดให้ที่ร้านนะคะ อีกประมาณสัก 10-15 นาทีนะคะ ส่วน หลังจากที่เรากลับจากที่เราฉีดไปแล้ว เราสามารถที่จะนวดเองได้อีกภายใน 5 วันแรกนะคะ ก็คือ เทคนิคการนวดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีสอนให้หลังจากที่ฉีดเสร็จนะคะ หรือว่า หลังทำเสร็จทันทีเนี่ยเราจะนวดให้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้ว ลูกค้าก็ไม่ต้องนวดเองก็ได้นะคะ ส่วนการดูแลตัวเองก็แน่นอนค่ะ ก็หลังทำก็งดพวกแอลกอฮอล์นะคะ อย่างน้อยก็ประมาณภายในอาทิตย์แรกที่เราทำไปนะคะ ส่วนอื่นๆ สามารถแต่งหน้าทาครีมแล้วก็บำรุงหน้าได้ตามปกติค่ะ